สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในเกม Battlebox นะครับ เกมนี้มันเป็นเกมยิงปืนออนไลน์ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ตัวละครด้วย แล้วก็รีวิวด่าน ใหม่ด้วยอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยครับตัวละครซานตาคลอสของผมอะครับ แล้วผมจะเข้าไปในโหมด custom โหมดสร้างห้องนะครับ ไปรีวิวด่านหก map หกให้ทุกคนได้ดูนะครับ เอ้ยด่านนี้ผมเคยผมเคยรีวิวให้ทุกคนได้ดูไปแล้วนี่หว่า แล้วทำไมมัน ทำไมมันเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเข้าใหม่ก่อนนะครับทุกคน เอาละครับตอนนี้ผมมาอยู่ใน map ที่หกด่านที่หกในในโหมดสร้างห้องนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินสำรวจ แบบเอาให้ทั่วๆด่านนี้เลยนะครับ อันนี้ด่านนี้มันเป็นห้องห้องเกี่ยวกับอะไรไม่รู้ครับทุกคน ทำไมมัน <laughs> ทำไมแบบว่า วัตถุสิ่งก่อสร้างทำไมมันตัวใหญ่กับซานตาคลอสจังเลยทำไมมันทำไมมันตัวใหญ่กว่าตัวละครจังเลยเนี่ย ตัวละครของผมทำไมมันตัวเล็กจัง ซานซานตาคลอสนี่ตัวเล็กมากเลยครับ อันนี้มันเป็นเกี่ยวกับห้องควบคุมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นห้องควบคุมเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวก็ลองลองดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับทุกคนทุกคน เนี่ยครับทุกคนมันก็จะมีแผนที่ผมก็ไม่รู้ว่า มันเป็น มันเป็นแผนที่เกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวผมจะหัน หันให้ทุกคนได้ดูว่าในห้องนี้มัน คือโดยรวมมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะห่อเดี๋ยวผมจะห่อไล่ๆเป็นจุดๆไปนะครับ เนี่ยครับทุกคนในห้องนี้มันก็ประมาณเนี้ยครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คือในห้องควบคุมอ่ะคือมันถ้าเกิดว่า คือในห้องควบคุมอะผมจะบอกว่า คือมันควบคุมได้หลายอย่างอะครับ แบบว่าควควบคุม ห้องควบคุมอยู่ในเรือห้องควบคุม เอ่ออะไรเดีย คือผมก็คิดไม่ออกเหมือนกัน <laughs> คือมันเป็นห้องควบคุมโรงไฟฟ้าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ คือผมก็พยายามคิดนะ พยายามคิดแบบว่าเออมันเป็นห้องควบคุมอะไรวะ คลิปนี้ คลิปนี้จะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าในด่านที่หกในแมปที่หกคือแบบว่าด่านนี้มันเล็กมากครับ มันด่านมันค่อนข้างเล็ก ผมก็จะจบคลิปไวหน่อยนะ คือด่านมันเล็กแล้วผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับ <laughs> คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะพูดอะไรออกไปให้ทุกคนได้ฟังอะไรแบบนี้ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ไอ้ด่าน ด่านนี้มันก็ประมาณนี้เลย อย่าง อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับไอ้ประตูตรงนี้นี่มันออกไปได้ปะวะเอาละครับ คลิปนี้ผมก็จะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แต่ก่อนที่ผมจะ แต่ก่อนที่ผมจะลาไปก็ผมก็ ถ้าผมจะบอกว่าถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปวิดีโอของผม ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ถ้า ถ้าผมมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มี มียอดไลค์แบบว่าจำนวนค่อนข้างมาก ผมก็จะเป็นอะไรที่ดีใจมากเลยครับ แล้วผมก็จะขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยที่แบบว่า แบบว่ากดติดตามในช่องของผม และอย่างถ้าคุณผู้ชมมีเพื่อนหรือว่าคนรู้จัก คุณผู้ชมก็สามารถแบบว่าชวนพวกเขาเหล่านั้นมาติดตามในช่องของผมได้นะครับ ถ้าคนเหล่านั้นมาติดตามในช่องของผมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผมก็จะเป็นอะไรที่ดีใจมากเลยครับและผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอเล่นเกมให้ทุกคนได้ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายัง ถ้ายังไงคุณผู้ชมก็ไว้รอชมคลิปใหม่ๆของผมได้ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ